ค่ะเด็กๆมาเจอกันนะคะในหมวดประสาทรับรู้ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้รูปทรงนะคะของ สิ่งแวดล้อมที่อยู่ที่บ้านเด็กๆนะคะ ว่าสิ่งแวดล้อมของเด็กเนี่ยมีรูปทรงอะไรบ้างที่เป็นสามเหลี่ยม เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส เป็นทรงกลม แล้วก็เป็นห้าเหลี่ยม หรือว่าเป็นรูปทรงอื่นก็ได้นะคะเด็กๆ ค่ะเรามาเรียนรู้ร่วมกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆดูสิคะรูปทรงแรกนะคะ มีด้านเท่ากันนะคะหนึ่งคู่ แล้วก็สองคู่มีด้านเท่ากัน ด้านยาวแล้วก็ด้านกว้าง เราเรียกว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ ลองมาหาดูซิที่บ้านเด็กๆ หรือว่าในห้องจันสุภาเนี่ยอะไรที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ากันบ้างนะคะ โอ้จันสุภาเห็นละอะไรคะกล่องค่ะ กล่องที่เราใส่คลิปหนีบกระดาษนะคะ สี่เหลี่ยมผืนผ้าเหมือนกันเลยเห็นไหมคะ อะไรอีกนะมีอีกไหมคะ โอ้อันนี้เองจานเห็นไหมคะ จาน สีขาวเป็นสี่เหลี่ยมอะไรคะ สี่เหลี่ยมผืนผ้า อ้าวมีอีกไหมนะ โอ้ฟองน้ำค่ะ ฟองน้ำนี่อยู่ในจานนี้ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเหมือนกันเลย มีอีกไหมคะ โอ้ไม่มีแล้วนะคะ อ้าวรูปที่หนึ่งของเราเสร็จไปแล้ว รูปอะไรคะเด็กๆ ค่ะ สี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ เราวางไว้ตรงนี้เลย ต่อไปรูปที่สองของเรานะคะ โอ้อันนี้ค่ะ มีด้านทำไมคะ1 2 3 4มีด้านสี่ด้านทำไมเท่ากันเลยค่ะ เราเรียกว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ เด็กๆพูดสิคะ สี่เหลี่ยมจัตุรัสเห็นไหมคะ หาซิ อะไรบ้างนะที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ห้องจันสุภามีไหมนะอ๋อเจอแล้วค่ะ กล่องอันนี้เองเห็นไหมคะมีด้านหนึ่งด้านสองด้านสามด้านสี่ด้านเท่ากันเลย เราเรียกว่ากล่องใบนี้ว่ากล่องสี่เหลี่ยมจัตุรัสหรือถาดก็ได้นะคะ เราเรียกว่าถาดหรือกล่องก็ได้นะคะ สี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ มีอีกไหมคะ อู้อันนี้ก็ได้ค่ะ อันนี้เป็นอะไรคะฐานันดรหลักล้านเลยนะคะ ด้านที่หนึ่งด้านที่สองด้านที่สามด้านที่สี่เท่ากันเลย เราก็เรียกว่า สี่เหลี่ยมจัตุรัสเหมือนกัน อันนี้เป็นลูกบาศก์ของสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ หาอีกซิอะไรนะมีไหม อ๋อมีแล้วค่ะหนังสือ ลูกหมู3ตัวค่ะ มีด้านที่1ด้านที่2ด้านที่3และด้านที่4ทำไมคะ เท่ากันเลยเราเรียกว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัส ค่ะเด็กๆพูดสิคะสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะเราวางไว้ตรงนี้เลยนะ เราจะได้เอาเนื้อที่ของเราทำไมคะวางอย่างอื่นอีกโอ้มีอีกอย่างนึงค่ะเด็กๆอาจารย์สุภาเห็นละ ที่เด็กๆชอบมากเลยขนมปัง เห็นไหมคะขนมปังฟาร์มเฮาส์อันนี้ก็เป็นอะไรคะสี่เหลี่ยมจัตุรัสแต่มันวางอยู่บนจานที่เป็นทรงกลมนะคะ มันไม่มีจานที่เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสอาจารย์สุภาก็เลยวางเอาไว้ใน จานที่เป็นสี่เหลี่ยมวงที่เป็นรูปวงกลมนะคะ ขนมปังของเราเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ อ้าวเราดูรูปต่อไปซิจะมีอีกไหม เด็กๆดูนะคะ รูปต่อไปของเราคือรูปทรงกลมค่ะ รูปวงกลมอันนี้มีไหมคะ โอ้เจอแล้วขวดใบนี้เองกลมไหมคะเด็กๆกลมค่ะทรงกลม มีอะไรอีกไหมคะ อ๋อมีจานจานก็เป็นไงคะ ทรงกลมเลย มีอีกไหมเอ่ยอ๋อมีกาว กาวก็เป็นรูปอะไรคะทรงกลม นะดูซิมีอีกไหมคะเดี๋ยวหาก่อนนะคะ อ๋อกระจกของอาจารย์สุภานี่เองเป็นรูปอะไรคะทรงกลมตัวกระจกเป็นทรงกลมและฐานของมันก็ยังเป็นทรงกลมอีกค่ะเด็กๆเด็กๆพูดสิคะทรงกลมหรือวงกลมนะคะ ระวางตรงนี้เลย เอาวางตรงนี้หน่อยสิ ซ้อนกันก็ได้ ต่อไปนะคะ รูปอะไรเอ่ยรูปสามเหลี่ยมค่ะ โอ้สามเหลี่ยมนี่หายากมากเลยนะรูปสามเหลี่ยม อ๋อเจอแล้วค่ะ กล่องอะไรคะ กล่องรูปทรงสามเหลี่ยมอู้อันนี้ใหญ่มากเลยนะคะกล่องรูปทรงสามเหลี่ยมก็จะเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่าเหมือนกันเลยนะคะ อันนี้เราเรียกว่าสามเหลี่ยมค่ะ สามเหลี่ยมนะคะอ้าวทรงสุดท้ายของเราเลย อันนี้เป็นอะไรคะเด็กๆ1ด้าน2ด้าน3ด้าน4ด้านและ5ด้านเราเรียกว่ารูปห้าเหลี่ยมค่ะ เอ๊ะมีไหมนะห้าเหลี่ยม โอ้เจอแล้วค่ะ บ้านในฟาร์มของเรานี่เองเห็นไหมคะมี1ด้าน2ด้าน3ด้าน4ด้านและ5ด้าน เป็นรูปอะไรคะเด็กๆ รูปทรงห้าเหลี่ยมค่ะ เห็นไหมคะ ของเรามีรูปทรงตั้งแต่อะไรคะ สี่เหลี่ยมผืนผ้า สี่เหลี่ยมจัตุรัส ทรงกลม สามเหลี่ยม แล้วก็ ห้าเหลี่ยมค่ะ เด็กๆ เด็กๆลองไปดูที่บ้านนะคะ ว่าสิ่งต่างๆในบ้านของเราสิ่งแวดล้อมต่างๆเนี่ยมีรูปทรงอะไรบ้างนะคะ ให้เด็กๆหาดูแล้วก็เรียกชื่อของมันให้ถูกนะคะ เด็กๆ กิจกรรมนี้ก็เพื่อให้เด็กได้รู้จักการสังเกตนะคะ สังเกตรูปทรงของสิ่งต่างๆนะคะ ว่าที่บ้านของเด็กๆเนี่ย มีสิ่งต่างๆ สิ่งแวดล้อมที่บ้านมีรูปทรงอะไรบ้าง เด็กก็จะได้เรียนรู้รูปทรงเพิ่มขึ้นนะคะ ค่ะ เด็กๆมาเรียนรู้ด้วยกันเลยนะคะ